การเดินทางข้ามเวลาผจญภัยในประวัติศาสตร์ไทย มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า กล้า ผู้รักการอ่านหนังสือประวัติศาสตร์เป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุดเก่าแก่ เขาได้พบกับหนังสือปกหนังเล่มหนึ่งที่ดูแปลกตากว่าเล่มอื่นๆ เมื่อกล้าเปิดหนังสือเล่มนั้น ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างจ้าออกมาจากหนังสือ และดูดกล้าเข้าไปในวังวนแห่งกาลเวลา กล้าตื่นขึ้นมาในดินแดนที่ไม่คุ้นเคย เขาเห็นผู้คนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบโบราณ กำลังสร้างบ้านเรือนและทำไร่ไถนาอยู่ริมแม่น้ำ ที่นี่คือยุคก่อนสุโขทัยดินแดนที่ยังไม่มีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ กล้าได้พบกับแก้วเด็กหญิงชาวบ้านผู้มีจิตใจดีงาม แก้วได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนั้นให้กล้าฟัง และพาเขาไปดูการหล่อโลหะสำริดซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญในสมัยนั้น ไม่นานนักแสงจากหนังสือก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง และพากล้าเดินทางข้ามเวลามายังอาณาจักรสุโขทัยที่รุ่งเรือง เขาได้เห็นวัดวาอารามที่สวยงาม และพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่น่าเลื่อมใส ที่สุโขทัยกล้าได้พบกับขุน เด็กชายผู้กล้าหาญและใฝ่เรียนรู้ ขุนได้สอนให้กล้าขี่ม้า และยิงธนู และเล่าเรื่องราวของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้ประดิษฐ์อักษรไทยให้ฟัง การเดินทางข้ามเวลายังไม่สิ้นสุด กล้าถูกพามายัง กรุงศรีอยุธยาอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และมั่งคั่ง เขาได้เห็นเรือสำเภาของชาวต่างชาติที่เข้ามาค้าขาย และตลาดน้ำที่คึกคัก กล้าได้พบกับจันเด็กหญิงผู้มีไหวพริบและรอบรู้ จันได้พาเขาไปชมความงดงามของพระราชวังหลวงและวัดพระศรีสรรเพชญ์และเล่าเรื่องราวการต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเมืองของชาวอยุธยาให้ฟัง แสงจากหนังสือได้พากล้ามายังกรุงธนบุรี ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เขาได้เห็นความสามัคคีและความกล้าหาญของคนไทยในการกอบกู้เอกราช สุดท้าย กล้าก็ได้เดินทางกลับมาสู่ยุคปัจจุบัน กรุงรัตนโกสินทร์ เขายืนอยู่หน้าพระบรมมหาราชวัง และวัดพระแก้ว ด้วยความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์อันยาวนานของชาติไทย